พี่นุ้ยเป็นสมองตีบมาเกือบปี แขนขาไม่มีแรงกำแบไม่ได้ กลับมาปกติทำงานได้ภายใน 4 เดือน ก็มาฟังกันนะครับว่าพี่นุ้ยเนี่ยทำอย่างไร
ชื่อนุ้ยนะคะค่ะก็เป็นเส้นเลือดในสมองตีบเป็นอยู่ที่ประเทศรัสเซียเข้ารักษาที่โรงพยาบาลประมาณ10วัน
แล้วตอนนั้นมีอาการเตือนไหมครับว่าก่อนเป็นสมองตีบเนี่ยมีอาการอะไรบ้างครับ
ก็มีแขนข้างซ้ายเหมือนจะไม่มีแรงแล้วก็ปวดขาปวดเท้าอะค่ะรู้สึกว่าปวดแล้วก็
อืม
ปวดที่ท้ายทอยแล้วก็ตกกลางคืนก็นอนลุกขึ้นมาตี 2จะเข้าห้องน้ำแล้วขาข้างซ้ายค่ะก้าวไม่ไหวก้าวไม่ออกแล้วก็เอามือซ้ายไปพยุงที่จะประคองลุกขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่ามือก็หลุดแล้วก็เหมือนเป็นล้มแบบกระตุกอะค่ะล้มแบบล้มตีลังกาล้มหงายกระตุกอะค่ะ
อืม อืม อืม
ไม่ได้ล้มตึงไม่ได้ล้มแรงค่ะ
ครับ
ลุกแบบนี้อยู่ประมาณตี 2ถึง6 โมงเช้าเพื่อนก็มาถามคือเขาได้ยินเขาสงสัยแล้วว่าเป็นอะไร
อืม
เขาก็มาถามไม่แน่ใจก็เลยเรียกรถโรงพยาบาลแล้วค่ะแล้วก็ให้เราเข้าไปอุโมงค์นะคะสแกนสมองเขาก็บอกมาว่าเป็นเส้นเลือดสมองตีบ
อืม แล้วตอนนั้นที่รู้ว่าเราเป็นสมองตีบเนี่ยเรารู้สึกไงบ้างครับ
เครียดมากนั่งอยู่ในบ้านเนี่ยทั้งวันจนมืดค่ำยอมรับว่าจิตตกเลยค่ะ
อืม
ไม่กล้ากินอะไรเลยช่วง2 เดือนแรกไม่กล้ากินเลยกลัวว่าจะเดินไม่ได้
อืม อืม
ค่ะเพราะว่าเท้าข้างซ้ายนี่ยังเดินไม่ได้เลยคือเท้าเราจะเหยียบสนิทใช่ไหมคะแต่ว่าเราต้องเดินตะแคงค่ะ
อืม
ตะแคงเดินแบบฝ่าเท้าตะแคงเดินนะคะ
อืมครับ
โอ้ตอนนั้นช่วยตัวเองไม่ได้เลยค่ะเป็นแรกๆเนี่ยช่วยตัวเองไม่ได้เพื่อนๆต้องมาช่วยเปลี่ยนแพมเพิร์สคือช่วยหมดเลยประคองเดินค่ะก็คือเดินไม่ได้เลยเท้าไม่ไป
อืม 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 แต่แขนพี่ก็ปกติใช่ไหม
ไม่ค่ะอันนี้กำแบไม่ได้เลยค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงเป็นทั้งซีกเลย
อ๋อ
จับซ่อมไม่ได้แรกๆอ่ะ
อ่าเป็นข้างเดียวใช่ไหม
ใช้ซ่อมไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ
เป็นข้างเดียวทั้งซีกซ้ายเลยค่ะเราก็คิดเอ๊ะทำไงจะเดินได้เนาะก็เข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ
อืม
ก็เห็นโฆษณาของตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
ของ BLP เนี่ยค่ะเราก็อ่านคอมเมนต์เรื่อยๆหลายๆคนนะคะที่เป็นโรคนี้เราก็ตัดสินใจเอาว่าหาวิธีอะไรก็ได้
อืม อืม
เพื่อให้เราดีขึ้นเพราะว่าคุณหมอบอกว่าต้องกินยาตลอดชีวิตเราก็ไม่อยากกินยาตลอดชีวิตนะคะ
อืม แล้วตอนนั้นครั้งแรกที่สั่งมากี่กระปุกครับ
ตอนแรกสั่งมาทดลองก่อน1กระปุกก็ยังไม่ได้กินนะคะ
ไม่ได้กินนะครับ
เอามาตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม ครับ
ก็แอบคนที่บ้านด้วยนะคะว่ากลัวเขาจะทักว่าเอาอะไรมากินนู่นนี่นั่นนะคะก็เลย
อืม อืม
ไม่กินเราจะรู้เรื่องไหมอะไรอย่างนี้ต้องลองมันคงไม่ตายมั้งอะไรเงี้ย <laughs> คือปกติเป็นคนที่ไม่กินอาหารเสริมเลยใช่ค่ะ
อืม อ๋อครับ
ลองกินไปเม็ดนึง
อืม
ครั้งแรกกินตอนกลางวันก่อนกลางคืนยังไม่กล้ากิน
อืม <laughs> กลัวเป็นอะไรไปไหม
กลัวกลัวเป็นคนที่แบบคิดเยอะมากค่ะ
อืมครับ
กินไปหนึ่งเม็ดก็ไม่มีอาการแบบง่วงซึมหรืออะไรอะค่ะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจกินเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นก็รู้สึกว่านอนหลับดีนอนหลับลึกหลับสนิทจากคนที่แบบหลับยากค่ะ
ครับ อืม อืมกินไปประมาณกี่วันรู้สึกว่าเอ๊ะเราเริ่มมีแรงมากขึ้นหรือว่าเริ่มทำอะไรได้คล่องขึ้นเงี้ยครับ
ก็สังเกตการเดินของเรา
อืม
ว่าเราเดินได้ สนิทขึ้นเหยียบเท้าได้สนิทอะค่ะกินสักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อืม อืม
ก็เริ่มจับซ่อมได้ละค่ะ
อืม อืมครับอืม
ก็กินไปเรื่อยๆจนหมดแล้วก็เริ่มออกกำลังกายค่ะ
อืมออกกำลังกายนี่ออกอะไรครับ
ก็เดินให้เร็วขึ้นกล้าที่จะวิ่งอะแล้วก็วิ่ง ก็คือวิ่งได้
จริงไหมครับเนี่ย
จริงจริงจริง
กินไปกี่วันนะครับ
ก็กินหมดไปกระปุกหนึ่งอะค่ะหมดไปกระปุกหนึ่งเลย
เออ อืม
ก็เริ่มออกกำลังกายแรงหนักขึ้น
อืมครับ
ก็ได้ไม่มีการเวียนหัวไม่อะไรเลย
อืมครับ
กระโดดด้วยวิ่งด้วยก็ทรงตัวได้ดี
โอ้ครับ แล้วกินต่อเนื่องมาประมาณกี่เดือนนะครับ
2 เดือนเต็มแล้วค่ะเต็ม2 เดือนแล้ว
อ๋อก็คือกินวันละ2 เม็ด2 เดือนเต็ม
ใช่ค่ะ
นะครับมีอาการอะไรอีกที่แบบว่ากินแล้วมันดีขึ้นตามมาบ้างครับ
ก็ดีหลายๆอย่างนะคะจากที่ไม่เคยออกจากบ้านเนี่ย
อืม
ก็คือทุกวันนี้ไปไหนมาไหนได้ไกลหมดเลยค่ะนั่งรถไฟออกไปนอกบ้านได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เมื่อกี้เดินเข้ามาเนี่ยเหมือนพี่แบบปกติเลยนะ
ใช่ค่ะ
ดูไม่ออกเลยนะ
คือสามเดือนเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลย
อืมครับสมมตินะครับว่าตอนเนี้ยนะครับคนที่ดูอยู่ที่บ้านเนี่ยครับกำลังแบบเอ๊ะสงสัยไม่มั่นใจลังเลว่ากินแล้วจะดีขึ้นไหมนะครับดีจริงหรือเปล่าเนี่ยพี่นุ้ยมีอะไรจะฝากบอกเขาไหมครับ
ค่ะก็อยากจะให้ลองเปิดใจเหมือนนุ้ยนะคะคือไม่ต้องเชื่อก็ได้ค่ะแต่ว่าอยากให้เปิดใจเหมือนนุ้ยคือนุ้ยสั่งมากระปุกแรกเนี่ยนุ้ยตั้งไว้เลยหนึ่งอาทิตย์นุ้ยยังไม่กินนะคะ
อืม อืมครับ
ความที่เราอยากหายอะค่ะ
อืมครับ
ก็เลยลอง
ก็ตอนนี้นะครับ BLP เนาะนะครับเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วครับตอนแรกเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับตัวเก่าเนาะตอนนี้เปลี่ยนเป็นตัวใหม่แบบนี้แล้วนะครับก็เพื่อครับว่าเอ๊ะสงสัยว่าตัวเดียวกันหรือเปล่าคือตัวเดียวกันนะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นคำตอบเนาะให้สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่ายังไม่มั่นใจสงสัยแล้วก็ลังเลอยู่ว่ากินแล้วจะดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับก็พี่นุ้ยนะครับก็ไม่ใช่หน้าม้าเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่หน้าม้าค่ะ
<laughs> ก็เป็นคนที่ทานจริงกินจริงใช่ไหมครับดีขึ้นจริง
ใช่ค่ะทานจริงดีจริงค่ะ
อ่า อืม
ก็คิดว่าจะบอกต่อเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ
อืม ได้ครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ